ต้องตั้งใจใช้สมาธิร้องกันมาก
ต้องเราจะไม่มองใครทั้งนั้นนะคะเดี๋ยว
พยายามใช้สมาธิ
โอเค
อยู่ห่างๆเลย
สุขเกินกว่าความฝัน วันที่เดินตัวฉัน ก้าวข้ามพ้นทะเลเหงากว้างใหญ่ เธอเติมความสุขนั้น มือที่เอื้อมมาแตะฉัน ทำให้โลกนี้ดูงามวิไล สู่วันอันสุขสันต์เพราะทุกๆความผูกพัน ทำให้ฉันมีชีวิตวันใหม่ มีเธอและมีฉันร้องเพลงรักให้แก่กันให้ความและความผูกในหัวใจ จะมีสิ่งใดสุขกว่านี้ เธอทำให้ชีวิตฉันเปลี่ยนแปลง
รักของเธอกอดฉันให้แสนอบอุ่นใจ
เธอทำให้ฉันได้เจอกับความหมาย
และด้วยชีวิตก็ยังคงว่าสิ่งใด ชีวิตมีแต่เธอ
เธอกอดเธอไว้
ชีวิตฉันอยู่ได้
จะดูแลด้วยหัวใจ
ชีวิตให้เธอ
โปรดอย่าหวั่นไหว สองใจจะรวมบอยบินไปด้วยความรักจากเธอ จะรวมบอยบินไปด้วยความรัก รักกันก็ฟ้าดินสลายให้อยู่เป็นนิรันดร์
ค่ะ ไม่อะไรคือมาร้องแค่นี้จริงๆขอบคุณค่ะโอ้โห นานๆจะได้ที เยี่ยม อ่ะพี่เอาไปอีกเอาเดี๋ยวช่อน เป็นไงตี
เดี๋ยวก่อน เขาก็มีสองมือเลย
เราฝั่งนี้ก็ได้นะพี่หัวโต
เฮ้ยเขาก็มีดอกไม้อยู่นะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยบนหัวเนี่ย
เดี๋ยวเธอมองเป็นดอกไม้เหรอ ฉันมองเป็นพุ่มหญ้าทีเดียว
เฮ้ยขอโทษ แซวเล่นนะจริงๆก็จริงๆเพื่อนๆพี่น้องกันนะ
เฮ้ย ไหนบอกว่า
แต่เขาพี่น้องผมเปล่าไม่รู้ แต่ถ้าผมออกไปแล้วตามบวมๆก็ นะ
เราไปก่อน
อ้าวไปไหนอะ
ไปตามอีกสองคนมาร้องอีกคนหนึ่งมาร้อง
อ๋อ โอเค
เพราะว่า ร้านเขาจะเปิด
อ๋อร้านจะเปิดกี่โมงแล้วนะอุ้ย สามทุ่มครึ่งแล้วครับ
สามทุ่มครึ่ง
เฮ้ย จริงๆแล้ววันนี้เนี่ย มี guest พิเศษเลยนะ มี guest พิเศษ
เกสเลยเหรอ
รู้เปล่าว่าใคร
บินิสเฟีย
ใกล้เคียงแต่ยัง
เย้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  จำได้นะ
โอ้ เดี๋ยว
ฮะ
จะโชว์ก่อนไหมโชว์ก่อน music มา music
No no ย่าย่าย่า อะไรเนี่ย เฮ้ยจำเนื้อไม่ได้
เอาโถเฮ้ยเมื่อกี้เดี๋ยวพูดถึง guest ไม่จบบอกเหมือนเป็นบริทนีย์สเปียร์ใช่ป่ะเราบอกว่าไม่ใช่ แค่อ้วนกว่าหน่อย คนหนึ่งอ้วนกว่านิดนึง
อ้วนกว่าหน่อยเหรอแต่เราเห็นที่อ้วนมาก
อ๋อจริงเหรอ
พุงมาแต่ไกลเอ๊ะเดินมาว่าอย่างเงี้ย อะไรอย่างเงี้ย
จริงเหรอ เฮ้ยเราไม่ผมไม่เกี่ยวนะครับผมไม่เกี่ยว
ไม่ได้เล่นของสูงขอโทษค่ะ
ฮะแล้วก็มีอีกท่านหนึ่งไม่แพ้กันเลยหุ่นเพรียวมากอันนี้คนนี้คล้ายๆบริทนีย์สเปียร์มาก
ขอบอกว่าคนนี้เนี่ยเป็นคนที่ทำให้เราเนี่ยนะร้องเพลงแต่ละครั้งเนี่ยนะดีทุกครั้งเลย
ใช่มีเดี๋ยวเราขอเล่านิดนึงตรงที่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เธอขอเล่าแต่เราขอร้อง
ได้
นะ
เมื่อกี้มีคนหนึ่งพูด
พูดไม่ออกเลยทีนี้
บว บนิดนึงนะแล้วก็มีท่านหนึ่งเป็นท่านที่ โอ้โหมีความสำคัญต่อผมมากเพราะว่าตอนที่ผมอยู่ในบ้านเนี่ย ครูท่าน
พูดมาเลย
ไม่ใช่
ทำอะไร
บุคคลท่านนี้นะเป็นคนสอนผมวีคแรกวีคอ่อนซ้อมออกเลย นะ
เดี๋ยวแต่ครูท่านนี้เนี่ยสอนหนูทุกครั้งได้รางวัลแทบทุกครั้งนะ
ร้อนเล่น เฮ้ยอย่าไปบอกเดี๋ยวอย่าไปบอกว่าเป็นใครดิอย่าเพิ่งบอก
แล้วเมื่อกี้เธอพูดที่เขาไม่รู้เลยว่าเขาเป็นใคร
เราบอกว่า ครู
อะไรนะ
ต่อ
ก็ไม่มีอะไรจะให้เชิญท่านสองคนออกมาเลยไหมหรือว่ายังไง
เอาเลยดีกว่าครับเพราะว่า ท่านอยู่ดึกมากไม่ได้เพราะว่า ช่วงนี้ท่านต้องพักผ่อนมากๆนิดนึงนะ
ไม่เขาบอกว่าเขาเรียนดนตรีอยู่ที่ทองหล่อ
อ๋อ
บอกพ่อแม่ไว้ว่าเรียนดนตรีอยู่ที่ทองหล่อ อะไรอย่างงี้ไม่เก็ตนั่น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฉันชอบเที่ยวจบไปแล้วค่ะจบไปแล้วพอดีกว่า
เอาเลยดีกว่า
เอาเลยดีกว่า
โอเค
มา
อ้าว อย่าท้าอย่าท้า อย่าท้า
เชิญ
โอเคครับเดี๋ยว
เดี๋ยว
ขอเสียงปรบมือให้ สองเกสสองท่านนี้ครับ ดังๆเลยครับ